สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านดอกไม้พรพรรณค่ะวาเลนไทน์ปี สองห้าหกเก้า เรียนเชิญจ้า ดอกไม้แห้งเยอะมากสวยจึ้งนะคะ มีทั้งน้องตุ๊กตาแล้วก็มีทั้งดอกไม้เดี่ยวก็มีช่อละห้าร้อยจะหมดแล้วนะคะ นี่ sunflower นะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สิบ บาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นช่อละ สามร้อยนะคะ ตัวนี้สามารถใส่แจกันไว้ได้เลยหลายปีจ้า ด้านหน้าร้านนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ สิบ บาท ลูกเล็กเด็กแดง คุณพี่คุณอาคุณอาคุณมาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าราคาดีจริงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกไม้สดน่ารักจึงใจ ห้าสิบ บาท ว้าวเลยล่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกปีหนึ่งนะคะ มากันนะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ ติดกับร้านเปรียวร้านเครื่องสำอางที่ใหญ่อันดับหนึ่งในพิษณุโลกอีกแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับนะคะท็อปแลนด์พลาซ่าพิษณุโลกฝากด้วยนะคะ มากันจ้า